แย่มาก
แย่มากเป็นจังไดคือซื้อได้หน่อยนะครับ
มันแพง
งัวแพง ก็เลยซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้ปานใด
นี่อาทิตย์สุดท้ายแล้วครับ
แน่คือว่าอาทิตย์สุดท้าย
หยุดครับ
หยุดดนปานใด
ราคามันดันราคาไปไม่ไหว
อ๋อราคาไปบ่ได้เลยสิหยุดก่อนนะครับทางเป้ก็บ่เห็นได้อมื้อนี้
หยุดเหมือนกัน
ทั้ง
แพง
อ๋อหลายคนก็เลยบ่เห็นปานใดเพราะว่างัวแพง
ราคาเวียดไม่ได้
อ๋อเวียดซื้อแข็งกว่า เวียดซื้อแข็งกว่านะครับเฮ็ดให้สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัด โคกระบือครับแยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับเลาะเบิงนะครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ มื้อนี้นะครับการซื้อการขายเป็นจังไดแน่นะครับสถานการณ์งัวขุนงัวเนื้อนะครับงัวเลี้ยงงัวงามนะครับเดี๋ยวเราสิเลาะเบิงตลาดน้ำกันครับไปกันเลยครับ นี่ดาราประจำช่องผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้หยังมาแน่มื้อนี้
ไตรมาส7ตัวครับ
7ตัว
แล้ว5ตัวยังอยู่2ตัวนี่แหละครับ
ปาน
ครับผมประมาณดอกพอได้ปน
พอได้ปนอีกนะครับพอได้ปนพอได้เล่ม
ตัวละ200-300ขายไปพี่น้องเอ้ยงัวมันถือ
งัวมันประมาณเจ้าของจะมันมาคืนเอาซองเตือเลย
นี่ครับพี่น้องครับได้มาเหลือ
ตัวละ19,000ครับนี่ตัวละ19,000นี่พี่น้องเอ้ยตะกี้บ่ได้ดอกตัวละ30,000
ตัวละ
40,000
นี่พี่น้อง
นี่ห้องซื่อๆดิบ่ท่านได้ขายครับ
อ๋อยังต่อรองกันได้อีก
ครับผมต่อรอง
ราคาห้องซื่อ
ครับห้องซื่อๆอยากได้น่ะนะ
ๆอยากได้ราคาอยากได้นะครับตัวละ19,000 บาทนะครับเด้อของเพิ่นเนี่ย สวยๆงามๆพี่น้องตัวใหญ่ๆสูงๆแดงๆนะครับพร้อมผสมหรือผสมแล้วครับอันนี้
แดงๆเลย อันบ่จักคือกันเด้อครับเด้อตัวนี้บ่ได้ถามคันได้เมา
โอ้ซื้อครับแต่ว่า <laughs> เขาว่าตอนไหนกระจกให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับคุยกันง่ายซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่ายขายของ ซื้อง่ายขายของครับแต่เมาจักมาจักทองบ่ทองเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า
แต่ว่างวดแต่ว่านี่ขายลูกมันออกไปแล้วนี่แม่นี่ว่าผสมบ่จักครับ
อ๋อแต่ว่าสมผสมบ่จักนะครับลังเทื่อเพิ่นก็ลักลี่ลักสมกับบ่ฮู้
คือคนนั่นแหละครับ คันว่าก็ได้
คันว่าก็ได้นะครับพี่น้อง <laughs> นี่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นขายเพิ่นว่าครับผมครับได้ครับอาจารย์ได้
ไทย ตั้งกันอยู่
หมื่นตัวละ19,000เด้อครับเพิ่นนะ19,000
ราคาห้องซื้อ
ราคาห้อง
ได้หลายเติมอยู่ดอกตัวละ19,000นี่
ครับห้อง19,000แต่ต่อรองกันอีกอ้าวฝากเบอร์เบิ่งครับ
ครับ 081
ครับผม
334
ครับ
8182ครับ
ครับผมอยู่ขออยู่หลักมีอีกบ่ครับ
มีอยู่ครับ
มีอยู่ผู้ใดอยากได้น้ำ
ครับ
นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับกันบ่มักสองตัวนี่
ตัวละ19,000ตัวละ19,000
อยู่ขอกอยู่หลักมีอีก
ตัวละ19,000 ต่อรองกันได้ครับ
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ งัวมาแต่ไสก่อนงัวแม่
งัวอยู่ศรีรัตนะครับ
ศรีรัตนะเด้อครับเด้อ คันอยากเบิ่งอีกก็ไปอีกครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้ให้มันหมานครับผม
ครับผม
ครับ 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 เพิ่นว่า เอาไปเลี้ยงแน่ เอาไปเลี้ยงแน่ จังเท่าใดครับจังสี่
ว่าอยาก 4,500 อ้าย
อยาก 45 นะครับพี่น้องครับ อยาก 45 เพิ่นแยกแม่มาบ่ครับ หรือว่า
แม่ แม่น แม่เพิ่นหนีนำผู้บ่าว
อ๋อ แม่หนีนำผู้บ่าวแล้วครับพี่น้องครับ ก็เลยเหลือแต่ลูกเนาะ ลูกกับแม่หนีนะครับ ก็เลยขาดนมแน่กับบ่จักนะครับ แม่หนี
ขาดแน่อยู่
ขาดแน่อยู่เนาะเพิ่นว่า เอิ้น 45 ครับพี่น้องครับ ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
นะครับ งัวบ่ถึง 5,000 นะครับเด้อพี่น้อง นี่นางเอกนะครับ นางเอกประจำทีมงานครับมื้อนี้
นี่
อย่าเฮ็ดน้องนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งคักๆเด้อ 45 นะครับ บ่แม่น 45,000 เด้อพี่น้อง 4,500 4,500 ครับ บัดนี้แม่ลูกนี่ว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
22,000
22 ครับพี่น้อง ลูกผู้ อันนี้ลูกเพิ่นนะครับ 22,000 ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ นี่ งัว มื้อนี้ได้มาจักตัวครับมื้อนี้
มาห้าตัว
มาห้าตัว เหลือแค่นี้ล่ะ
นั่นไง
อ๋อ โคมนั้นว่าเท่าไหร่เนาะ
ว่า 20,000 ครับ
20,000 นะครับ ลูกแม่นะครับ เอาผู้ใดอยากได้งัวนำ เอาฝากเบอร์
065
ครับผม
328
ครับ
6199
ครับผม ห้อยหยังก็
เบียร์
ห้อยเบียร์นะครับ ห้อยเบียร์ครับ มาแต่ไสครับ ห้อยเบียร์ครับ
มาแต่ขุนหาญนี่แหละครับ
ขุนหาญบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ผู้ใดอยากได้งัวนำเพิ่นเด้อครับ เอาราคาทุกราคาสามารถต่อรองกันได้ครับนี่ นางเอกเพิ่นเอิ้น 45 คู่นั้นซาวเท่าใดก็คู่นี่ 22 ตัวนั้น 21 21 นะครับ อันนี้ของอาจารย์เพิ่น
ห้อง 4,500 พอ
เนี่ย
มันสมจักบาท
ขายแล้วบ่จังได้เกือบได้หยังนั่นแหม
ครับ ให้หมู่ถือ คันว่าบ่กินเหล้าใจบ่ใหญ่บ่ได้ขายดอกงัว
โอ้
มันต้องเมาก่อนจังใจใหญ่
โอ้ พูดนะครับพี่น้องครับ
บ่แม่นงัวมูลบ่โตดอก ขาย ขาดทุนได้กำไรขายพี่น้องเอ้ย ขายเอาชื่อเอาเสียงซื่อๆดอก
ขายเอาชื่อเอาเสียงนะครับ แตกสวดสวดครับพี่น้อง
ถือมันเกลือพอดีบ่มีกำไรดอก
เกือบกันก่อนล่ะพี่น้อง จังใจใหญ่นะครับ ยอมใจก่อน ขาดทุนได้กำไรขายเพิ่นว่า สวัสดีครับ มื้อนี้
สอง สาม สี่ เหลือสี่ครับ
เหลือสี่ เอามาจักตัวครับ เอามา 10 เหลือสี่ โอ้ สุดยอดอีกแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้แม่ม่านนะครับเด้อ ภูมิใจเสนอครับพี่น้อง แม่ม่าน แม่ม่านว่าเท่าไหร่ครับอาจารย์
18,500 ครับ
18,000
ม่าน 7 เดือนครับ
ม่าน 7 เดือน ไปเลี้ยงอีก 2 เดือนนะครับ ได้กินน่องครับพี่น้องครับ ตัวนี้แม่ม่านนะครับ 18,000 นะครับ 18,000 จักบาทครับอาจารย์
8,500 ครับ
18,500 เด้อครับเด้อ นะครับ ใส่อีกตัวเหลือของเฮา
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
ครับ นี่ครับ
แล้วก็เป็นอีกตัวนี้ครับพี่น้อง
อันนี้ 12,500 ครับ
12,500 ราคาย่อมเยาครับ 12,500ครับ ตัวนี้แม่สาวเนาะครับเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวเด้อครับเด้อนะครับ แล้วก็ตัวนั้นครับ
แล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้16,000ครับ
ตัวนี้16,000ครับพี่น้องครับ บานิโตสีสีเนี่ยครับอาจารย์
ขายเพิ่น12,000
12,000นะครับตัวเทิร์กบ่ครับนั่น
ตัวเถอะครับ
ตัวเทิร์กนะครับเด้อเบิ้งว่า12,000เพิ่นเด้อครับนี่ อาจารย์เพิ่นว่าร้อยนี่ขายดีเนาะอาจารย์เนาะ
แมนครับ
ร้อยนี่ขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ในห่างหันมาซื้อว่าแม่ใส่เพิ่มนะครับเพราะว่าผูเบิดนะครับ อันนี้เหลือแค่นี้ป่ะอาจารย์
เหลือแค่นี้ครับ
เหลือแค่นี้นะครับใส่อีกว่าเหลือสี่คือเห็นสาม มีสามเนี่ยอาจารย์
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อตัวนั้นสีสีแล้วอ๋อที่อยู่น้ำมือเหลือ
อ๋อฟังคุณขายเหรอครับ
อ๋อฟังผลขายแล้วนะครับมันนะผลพูนนะครับ
ขายแตหมู่บ้าน
ตัวผู้เนาะอาจารย์เนาะ
พูดครับอยู่สลาม
อ๋ออยู่ศาลาพูนนะครับบ่แม่นฟังนี่นะครับพูนอยู่ศาลานะครับ อันนี้เหลือตอนนี้เหลือมีราคาอยู่3ตัวครับพี่น้องตัวที่4ขายไปแล้วนะครับบักงัวผู้ขาย12,000นะครับเอาผู้ใดสนใจอยากได้งัวนำอาจารย์
095ครับ
ครับ
614
ครับ
4761
ครับผมผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับมื้อนี้มันๆครับผมครับนี่ครับพี่น้องครับ แม่กัดใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับโครงสร้างดีๆครับโอ้สูงแห่งเนาะอาจารย์เนาะ ครับ สูงใหญ่ครับ สูงใหญ่ยาวๆครับพี่น้องครับ นี่ ผู้ใดอยากได้นะครับ ช่วงนี้สายดำกำลังฮิตครับพี่น้องครับ สถานะเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนหรือว่าเคยมีลูกมีเต้ามา
เคยมีลูกมาแล้ว
เคยมีลูกมาแล้ว
ท้องอยู่3 เดือน4 เดือน 4 เดือนเดียวนี่
อ๋อ ตอนนี้เพิ่นกับสถานะท้องอยู่4 เดือนนะครับ ตอนนี้สูงเปิดเท่าไหร่ก่อนครับเนี่ย
29,000
เปิด29,000
ปล่อย
นี่ครับพี่น้องก็มี
15,000
ต่อรองกันอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้15,000นะครับเด้อส่วนแม่กัดเปิดไว้29,000นะครับ สูงโอ้บ่แม่น150พุ่นบ่ครับ สูง
50 60อยู่เลย
160เนาะเพิ่นว่านะครับ สูงของเพิ่นอีหลีนะครับ พี่น้องโครงสร้างใหญ่ๆ29,000ราคานี่ต่อรองกันได้อีก
ต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้อีกแบบหลายนะครับเพิ่นว่าอันนี้คือราคาห้องซื่อๆครับพี่น้องสายเนื้อนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตนะครับ สายเนื้อสีดำนะครับ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับมื้อนี้ได้มาโตครับมื้อนี้
มาเจ็ดตัว
7 ตัวเหลือจักตัว
เหลืออยู่สี่
เหลืออยู่4ขายไป3ครับร้อยได้ขายดีครับ
ฮะ
ร้อยได้ขายดี
ร้อย 15,000 16,000ก็ขายดี
อ๋อ15,000 16,000ขายดีนะครับตัวนี้กับของเฮา นะครับ ตัวนี้เพิ่นว่า15,000เด้อครับเพิ่นเอิ้นไปบางหันบัดตัวนั้นเด้อครับเอิ้นเท่าไหร่เนาะ
ตัวนั้น15,000
15,000ตัวนี้15,000 15,000กับ15,000นะครับ พี่น้องครับอ่ะฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องครับ เพื่อเพิ่นสนใจอยากได้นำ
082
ครับผม
8644843
ครับผม
ครับ
ผู้ใดอยากได้เนาะ
บ้านมหาราช
ครับผมอยู่มหาราชกันทรลักษ์นี่นะครับ ผู้ใดอยากได้นำนะครับ โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับมื้อนี้ให้มันๆครับผม
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ เบิ่งหัวหอยดอกเด้อครับ เด้อสวัสดีครับหอยดอกครับ
ครับ
สวัสดีครับได้หยังมาแน่มาเนี่ยเอามาตัว
มันครับ23ครับ
แม่หมันเด้อครับ เด้อ23,000นะครับ ของหอยดอก
หายจักบาทครับ
งัว งัวเนื้อเพิ่นนะครับ พี่น้อง แม่มันหมันใหญ่ๆ23,000เพิ่นว่าแม่หมันต้องบ่มีลูกนะครับ พี่น้องครับบ่ให้ลูกบ่ได้แล้วนะครับ แม่หมัน23,000เอามาโตมันนี่บัดนี้ นี่นะครับ พี่น้องอ่ะ เบิ่งของเพิ่นอีกนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
ตัวนี้9,000ครับ
ตัวนี้9,000นะครับ ของหอยดอกบ่ถึงหมื่นนะครับ นี่งัวหอยดอกบ่ถึงหมื่นครับ พี่น้อง บัดนี้ตัวนี้เลยครับเนี่ย
ไม่รู้เมื่อแต่ปัญหา
18,500นะครับ ลูกเพิ่นงามนะครับ พี่น้องครับ ลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่เดี๋ยวเสียให้เบิ่งลูกเพิ่นลูกเพิ่นเป็นบีฟมาสเตอร์ครับพี่น้อง ลูกเพิ่นไปนอนอยู่ไสนอน นี่อ้วนๆใหญ่ๆครับพี่น้องแต่ว่าแม่เล่เพิ่นมีลูกนะครับเด้อเพิ่นมีลูก แม่เล่นะครับ อันนี้เหลืออยู่ 3 ตัวครับพี่น้อง เหลืออยู่3 ตัว อ้าว
ลูกไม่ใส่หนัก
โอ้พี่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  พี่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 ครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นนอนอยู่พูนนะครับ พี่น้อง ลูกเป็นบีฟมาสเตอร์ เพชรตุปุนะครับ พี่น้องครับ
ไปตัวนึงเนี่ย เอาชุด500ไป
20,500เป็นโลดแล้วครับพี่น้องครับหอยดอก
เอารุ่นไง
นี่พี่น้องในห่างเบียดนะครับหอยดอกเป็นถาม เอาฝากเบอร์ครับ
088
ครับ
2159687
ครับ เป็นจังไดตลาดคือคาแห้งมาเนี่ย อยากการสั่งบ่เคยงัวหลายคนหลายปันนี่ดิ
มาหาครับแล้วมันหาใส่หน่อย
อ๋อ ครับผมเมินหน่อยๆครับพี่น้องครับ
เพิ่นมาพี่มาให้แล้วตัวนี้
อ๋อเพิ่นมา <laughs> เอาไปก่อยเลยได้เลย เอาไปก่อยได้เลยนะครับเอาฝากเบอร์แล้วบอกหอยดอก
เอาละครับ
ให้มันนานครับมันนี่ครับมันนานครับ ซอยขึ้นรถครับอันนี้อยู่ กลางตลาดครับพี่น้อง
ไม่รู้บ่ เอา 1500นี่เนี่ย
ว่าทำรีสอร์ทได้สัตว์ละ
ตัวนี้ก็1500กันนี่แม่นี่ใหญ่นี่
ขาคนมาผ่านอยู่คนมา จับขานาน
แล้วก็ได้ขันเมียตาดูดีภาคเลย ขันเจว่า ขันเลยนะ เอาแห่
ลากไปเลยครับ
ขันเป็นเงือกว่า
ครับในห่างสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ได้ทุกตัวแล้วครับมันเนี่ย
วันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ยังไม่ได้ทุกตัวเลย
ได้7-8 ตัว
ได้7-8 ตัวครับว่าเมื่อวานอยู่แยกกันช่างบอแมนแยกสมปอยได้หลายได้
7 ตัว
ได้7 ตัวว่าสิเต็มรถง่ายป่ะเนี่ย
แย่
แย่มากเป็นจังไหนคือซื้อได้หน่อยนะครับ
หนีมาห้อง
มันแพง
งัวแพง ก็เลยซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้ปานใด
นี่อาทิตย์สุดท้ายแล้วครับ
แน่คือว่าอาทิตย์สุดท้าย
หยุดครับ
หยุดดนปานใด
ราคามันดันราคาไปไม่ไหว
อ๋อ ราคาไปบ่ได้เลยสิหยุดก่อนนะครับห้างเป้ก็บ่เห็นได้อมื้อนี้
หยุดเหมือนกัน
ห้าง
แพง
อ๋อหลายคนก็เลยบ่เห็นปานใดเพราะว่างัวแพง
ราคาเวียดไม่ได้
อ๋อเวียดซื้อแข็งกว่า เวียดซื้อแข็งกว่านะครับเฮ็ดให้ได้ห่างจาก เพชรนะครับพี่น้องครับ จากเพชรบุรีเพิ่นว่า สู่ราคาเวียดบ่ได้นะครับช่วงนี้เวียดซื้อแพงกว่าเอาผู้ใดอยากขายงัวสเปคให้เอา
064 347 9088ครับ
ครับผมห้างหยังก็
หมูครับ
ห้างหมู นะครับห้างหมูลงเพชรบุรี นะครับผู้ใดอยากซื้อร้อยประมาณ ต่ำกว่า15,000เนาะ ต่ำกว่า15,000นะครับห้างหมูรับบ่อั้นครับพี่น้องครับเป็น
สวยวัวหล่อเลย
ครับพี่น้องทั้งตัวแม่ตัวผู้ นะครับรับเบิดนะครับช่วงนี้ครับมื้อนี้ก็รอกับห้างหมูเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถห้างหมูครับพี่น้องครับ ขายแล้วพี่น้องครับตอนนี้ขายแล้วเพิ่นว่า ขายแล้วพี่น้องงัวใหญ่ครับ หายากครับพี่น้องครับร้อยนี่มาเห็นเฒ่าแก่สีดโลดครับพี่น้อง
ไหนนอครับ
เพิ่นว่าขายไป30,000กว่าครับ
แม่ลูก
35,000เพิ่นว่า ตัวนี้ปิดกันไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องยางพาน บิ๊กหอยครับพี่น้องโอ้เอ็มร้อย ครับเป็นจังไงครับบรรยากาศบิ๊ก
ก็ไปเรื่อยพี่ยังมันทันเลยจังไหนหรอกแต่ว่าหันไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ไปเรื่อยนะ
เต็มเสาไฟคือเก่าเด้อครับเด้อนะครับ
เต้นก็มี
เต็มเสาไฟ อ๋อ
แม่นเบิด
ครับผม
จะโคจะเคเบิด
โอ้ตัวใดนำเสนอครับนำเสนอตัวใดแน่ตัวใด
มันมีหลายตัวพี่มักก็ได้กันหลายตัวนี้ราคา7,000กว่าครับปูหน่อยเนี่ย
ปูน้อย7,000 กว่า
ไม่รู้ 20,000กว่า
ครับ
ผมกับ20,000จังน้อย
ครับนี่
เอาเท่าหน่อยกับ7,000กว่าเบิดครับเท่าไหร่7,000กว่าตัวนั้นก็6,000กว่า
นี่ราคาย่อมเย่าเบิด
เจ้าไต่หมื่น
ไต่หมื่นนะครับพี่น้องครับอุ้มบานเนียตัวแม่สาวนี่ครับ
แม่สาวกับ12,500ครับ
12,500นะครับ
ก็รถดีครับรถดี
ราคาทุกราคาต่อรองกันได้
ต่ออะไรครับต่ออะไร
นะครับคุยถูกข้อเอาไปเลยครับพี่น้อง
แม่มันก็สดๆก็ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ12,000ครับรถดีอีกครับ
ลดได้อีกนะครับบิ๊กหอยนี่แน่นอนมาตรฐานนะครับ
รถรถได้เบิด
ครับ
แยกได้เบิด
แยกได้เบิดนะครับอยากได้ส่งใดสไตล์ใด
ครับ
นะครับอยากได้ส่งใดสไตล์ใดนะครับคุยกับบิ๊กหอยใดครับพี่น้องครับนี่สุดยอดอีหลีนะครับอ้าว ฝาก เบอร์
เบอร์โทรอ่ะ
แมน
มีครับ
ผมมีเบอร์โทรเอาจุด
เสาไฟนะครับ
มองเก่านะครับพี่น้องครับแต่ว่า FC ก็โทรกับคอมเมนต์หลายอยู่ได้เพิ่น
ครับ
เพิ่นบางคนเพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าบิ๊กหอยนี่ต้อง ซื้อโทรศัพท์ในเด้อครับเด้อเพิ่นว่า
ครับ
นะครับพ่อได้ติดต่อง่ายๆเนี่ยนะครับ
ติดต่อกับป้ากันเลยต่อป้ามาประจำ
อ๋อมาประจำเนาะ นะครับผมมาประจำเพิ่นมาติดต่อกับผม
ประจำบางทีก็มาประจำ เก่าเลยนะครับ
มองเก่าๆเด้อครับเด้อนะครับเอามาจากตัวเหมือนเนี้ยมั่งตัว
10 กว่าโตครับ
ตัวไหนขายดีสเปคไหน
มันแบบว่าถ้ามันถือก็ได้ขายนะป้าแบบยังไงมันขั้นของมันถือก็ได้ขายเดียวของแพงก็แน่จังหน่อยเนาะ
อ๋อครับครับผมราคาเป็นหลักเอาราคาเป็นหลัก
ราคาแบบว่ามันขั้นของมันเขาซื้อเลยบ่ฟังแน่ก็มันก็ขายง่าย
อ๋อ
ถามซื้อแพงแน่ก็ขายยากนะ
ครับผมครับ
ตามสภาพมันเนาะ
ตามเรื่องราคานะครับที่หอยว่า
ถือเขาก็ขายง่าย
ครับ
ถามซื้อแพงเขาก็ขายยากเนาะป้าว่าง่ายเนาะ
ครับผมครับครับอันนี้แนวคิดแนวทางครับผม
ขาดบ่เป็นหยัง มันบ่ได้เป็นหยัง
ซุ่มเลยถึงว่า
ซื่อๆอะไร อย่าไปที่เรา
คือรถง่ายแท้ เยี่ยมครับ เป็นคนเดียวเลยครับพี่น้องครับ เวลา จัดการเลยครับ โอ้นี่มีทีมงานมาซอยนะครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ช่วย โอ้จูง
มีรถคันนี้ครับ
สวนกันไปเลยครับ
เดี๋ยวจะของเรา
นี่ครับ
เอาพวกไหน
สวยๆงามๆ เอาผูกตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ขายเท่าไรพ่อใหญ่ตัวนี้ ขายเท่าบาทครับเนี่ย 15,000 15,000นะครับเด้อ สวัสดีครับเด็กตัว
ได้วัว20 กว่า
20 กว่าใช้ของเฮาเอาสี่เบิ้งของเฮานี่ครับพี่น้องครับของหอยเพียด แมนเบิร์ดเลยเด้อครับเด้อคุณ20 กว่าไซส์สเปค นี่ครับใส่สเปคเด้อครับเด้อของหอยเพียดราคาใดครับหอยเพียดหลัก
ราคาหมื่นกว่าถึง20,000 ปลายครับ
ๆหมื่นกว่าหอด20,000 ปลายครับพี่น้องครับ
พวกใหญ่20,000 ปลาย
20,000 ปลายนะครับโอ้หอยพีดขยับขึ้นมาสูงว่าใส่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับพี่น้องครับ นี่มีแต่อ้วนๆงามๆครับพี่น้อง หอยพีดเหมา20 กว่าตัวครับมืออนกับพอกันอยู่ วาลิน ฝากเบอร์ผู้ใดจากเด้งว่าน้ำหอยพีด
062
ครับ
995
ครับ
7576
ครับเป็นสเปคนี่ล่ะ
ครับ
แบบอื่นเอาบ่
เอาครับว่าแม่มัน
ว่าแม่มันอาศัยแม่หมันไอ้บ้านเห็นแม่หมันทั้งพูดผลบ่ นะครับทั้งพูดผลเด้อครับเด้อแม่หมันนี่บ่ย่างมากนี่บ่หมันบ่นี่
มันครับ
หมันคือกันเด้อครับเด้อนี่แม่หมันนะครับพี่น้องครับแม่หมันกับราคาดีหอยพีดว่านี่ครับพี่น้อง นี่อ้วนๆผู้ใดอยากซื้ออยากขายกับหอยพีดเด้อครับเด้อโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องครับอยากขายงูมา ได้ทุกร้อยทุกสเปคขอให้ราคาไปน้ำกันได้ครับ มันๆครับหอยพีชครับ ในห้างสาวครับพี่น้องครับ ในห้างสาวกำลังจ่ายเงินเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี้ระบบออนไลน์ครับจ่ายเงินนะครับ เงินสดบ่พอโอนให้กันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับอุ้ย งัวใหญ่ๆครับพี่น้อง จุดขึ้นรถครับ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับซื้อร้อยใดเนี่ยครับ
ซื้อแม่ค่ะ ตัวแม่โค้งแม่หมัน
อ๋อ แม่โค้งแม่หมันนะครับงัวของหอยเพิ่นนะครับ ของในห้างสาวเพิ่นซื้อเป็นงัวแม่เป็นหลักนะครับ พี่น้องครับไซส์ประมาณใดนอซี่เบิ่งว่าที่ว่าเฮาซื้อขึ้นรถไปแล้วอ๋อนี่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 ครับพี่น้องกำลังสิขึ้นรถอยู่นี่ โอ้เป็นงัวสาวเป็นงัวใหญ่เนาะนะครับ เป็นงัวแม่ตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นงัวแม่หมันเด้อครับเด้อเพิ่นเน้นแบ่งสัตว์เป็นหยังเฮาคือเป็นมักเป็นงัวแม่หมันเนาะ สาเหตุ
ต้องการเนื้อมัน
อ๋อเป็นเนื้อแบบมันๆแน่
ค่ะ
นะครับ เป็นสเปคของเพิ่นนะครับ เป็นจังสันเป็นงัวหมันอีกตัวหนึ่งนะครับสีขืนอยู่นะครับคันร้อยประมาณนี้ราคาอยู่ประมาณใดเนาะ
หนูบ่เป็นคนซื้อแฟนซื้อ
อ๋อแฟนเป็นคนซื้อนะครับ
ค่ะ
กสิ
คนจ่ายเงินอย่างเดียว
จ่ายเงินหลักๆที่เขาจ่ายเงินมันสิประมาณ
20,000 กว่า 30,000
อ๋อ20,000กว่าไปฮอด30,000นะครับงัวแม่หมันเฮาแล่นตลาดได้นะครับ ที่รับซื้ออยู่ เป็นแยกกันช่างครับอยู่ไสแน่
ไปทุกตลาดจ้ะ
อ๋อทุกตลาดทั่วภาคอีสานนะครับวารินสมปอยนะครับยโสร้อยเอ็ด
ไป
นะครับไปเบิดนะครับเอาผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับ อยากได้งัวแม่หมันน้ำนะครับหรือว่าอยากขายงัวหายเอาฝากเบอร์นะครับ
099-224-5996 ค่ะ
ครับผม
เจหมู
เจหมูนะครับ ผู้ใดอยากซื้อนะครับ โทรอยากซื้อน้ำนะครับอยากได้งัวแม่หมันหรือว่าจะขายงัวแม่หมันให้เจเพิ่นนะครับกะโทรมาสอบถามเพิ่นใดครับผม
พลาดหน่อย
ไม่เอาไม่เอานะครับ พี่น้องครับเอางัวขึ้นอย่างเดียวครับบ่เอาครับสัมภาษณ์เอางัวขึ้นอย่างเดียวครับ
เร็วเร็วสัมภาษณ์หน่อย
บรรยากาศนะครับ ช่วง
มีติ๊บให้เร็ว
ท้ายๆนะครับ ช่วงท้ายๆคลิปครับพี่น้องเป็นนี่ครับ
ให้สัมภาษณ์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ครับพี่น้องครับกำลังเสียงัวขึ้นนะครับวันนี้ได้จักโตครับวันนี้
30ตัวครับ
ได้30ป้าดนี่ครับพี่น้องครับได้30โตเด้อครับเด้อนี่เป็นร้อยประมาณนี้ครับพี่น้องครับของเฮียท็อปเพิ่นครับพี่น้องครับขึ้นรถแล้วนะครับ เอาขึ้นรถเองพร้อมนะครับขึ้นง่ายพร้อมขึ้นง่าย ๆนะครับวัวทั้งหมด 30 ตัวนะครับ เป็นร้อยร้อยที่เอาขึ้นอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
13,000
13,000นะครับ13,000ลงไสครับ
ของเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีคือกันทีมงานเดียวกันก็เสี่ยหมูนะครับพี่น้องครับนี่เสี่ยหมูนั่งนาเซามือนี่ซื้อราคาแข่งเวียดบ่ได้นะครับราคางัวเป็นจังไดครับ ขยับบ่สายเนื้อ
แพงมากครับ
แพงมากนะครับ แพงมากนะครับพี่น้องครับสำหรับเสี่ยท็อปเพิ่นว่านะครับรู้สึกว่างัวแพงขึ้นนะครับ พี่น้อง เอาบัดนี้เขาเอาไปเนี่ยเอาไปเฮ็ดจังไหนครับไปมีลูกฟาร์มรับขุนต่อบ่ครับหรือว่าจังไหน
เอาขายทั่วไป
เอาไปขายทั่วไป เอาผู้ใดอยากได้งัวนำนะครับงัว ร้อยเขาขุนนะครับงัวบราห์มันลูกผสมนะครับ เอาฝากเบอร์นะครับ คันผู้ใดอยากซื้องัวนำ
0643046890
ครับผม ไปเบิ่งได้ อยู่เพชรบุรีนะครับ พี่น้องครับ บ้านลาดเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวนำเพิ่นนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ราคาถูกกัน ขายให้ได้เบิดนะครับ ขายให้ได้เบิด ซื้อให้ได้เบิดครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นช่วงเพิ่นเฝ้างัวเข้านะครับพี่น้อง
15,500 นั่น ต้องซื้ออยู่นะ
โอ้ ทุกวัน
เออ
โอ้ ครับแล้ว
เอ้ย
มาซื้อไข่
โอ้ เขาสิกลับมันเบิดแล้ว ผมเดี๋ยวมาสองตัว
เป็นจังไดราคาปลามื้อนี้ พอไปพอมาบ่
พอไปพอมาอยู่
พอไปพอมา
ซื้อได้ถืก
คันซื้อได้ถืกก็ขายได้
เออ คันซื้อได้แพงก็ขายบ่ได้
คันซื้อได้แพงก็ขายบ่ได้ครับ เสี่ยท็อปจ่ายเงินครับ
อย่าทำพลาดนะ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศนะครับ รอรับเงินนะครับ จากเวียดครับพี่น้องครับ รอรับเงินนะครับพี่น้องครับ เป็นจังได๋ ขายดีบ่ครับ
ได้ค่ะ แต่กำไรน้อยค่ะ
โอ้ พอได้กำไรหน่อยนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าก็ยังดีที่ได้ขาย ก็ยังดีที่ได้ขายนะครับ รอรับเงินจากนายห้างเวียดบ่ครับ
ค่ะ กำลังเดินทางมา
กำลังเดินทางมานะครับ นายห้างเวียดนะครับ ตอนนี้ก็งัวเข้าคอกเข้าหลักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่รับเงินนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวก็รถมาขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงท้ายสนามครับพี่น้อง งัวรอขึ้นรถครับ ครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศช่วงสายๆครับ พวกนายห้างนายฮ้อยนะครับก็เร่งเอางัวขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายห้างภาคกลางครับพี่น้องครับ ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ มื้อนี้นายห้างเพิ่นค่อนข้างที่จะบ่นกันนะครับ ว่าราคางัวค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ งัวสเปคที่เพิ่นต้องการนะครับ พี่น้องครับ เฮ็ดให้ซื้อนะครับ ค่อนข้างที่จะซื้อยากนะครับ บางคนก็ลดจำนวนลงนะครับ เพราะว่างัวค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ แต่ว่าเวียดนะครับ เวียดก็ยังสู้ราคาอยู่นะครับ เวียดยังสู้ราคาอยู่ ก็คันเป็นงัวแพงนะครับ ก็จะเป็นเวียดนะครับ เพิ่นช้อนซื้อเข้าไว้นะครับ แต่ว่าคันเป็นงัวสเปคหรือว่างัวหยังก็ยังจะเป็นงัวจากนายห้างภาคกลางนะครับ เป็นคนซื้อนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ มื้ออื่นนะครับก็พ้อกันนะครับ อยู่ตลาดนัดวารินชำราบครับ จังหวัดอุบลนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
พี่เนาะ
แม่นๆครับ ตำรวจจับบ่เนาะ แบบนี้
ขอเลยครับ
ต้องขอแม่นบ่
แม่นครับ แล่นไปบ้านนอกเนี่ยอยู่ แต่ว่าแล่น แต่แล่นในเมือง
อ๋อ
แล่นทางหลวง
ครับ เข้าท่าเนาะครับเนาะ